อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ค่ะวันนี้ ที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือวิชาภาษาไทย ในเรื่อง เอ่อเป็นบทใหม่นะคะ หน่วยใหม่ที่เราจะเรียนวันนี้นั่นก็คือ หน่วยการเรียนรู้ที่ เจ็ด เรื่องอักษรนำทำให้เสียงต่างไป มาดูกันเลยนะคะที่เราจะเรียนวันนี้ นั่นก็คือ คำที่มีอักษรนำ ซึ่งจะแบ่งเป็นสองแบบก็คือ แบบแรก ออกเสียงพยางค์เดียว ซึ่ง ก็จะมี ออกเสียงพยางค์เดียวก็คือคำที่มีหอนำแล้วก็คำที่มีอนำโยออ่างนำ โยยักษ์นะคะ แบบที่สองก็คือออกเสียงสองพยางค์นั่นก็คือคำที่มีอักษรสูงนำอักษรต่ำเดียว แล้วก็คำที่มีอักษรกลางนำอักษรต่ำเดียว ทีนี้วันนี้ที่เราจะเรียน นั่นก็คือเราจะเรียนในเรื่องของ ออกเสียงพยางค์เดียวก่อนนะคะ คำนำคำที่มีอักษรนำที่เราจะเรียนนั่นก็คือออกเสียงพยางค์เดียว ก็คือคำที่มีหอหีบนำกับคำที่มีออ่างนำยอยักษ์นะคะไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำที่มีอักษรนำกันก่อนนะคะ ความหมาย คำ ที่มีอักษรนำก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว ประสมสระเดียวกันออกเสียงได้สองแบบคือออกเสียงพยางค์เดียวและออกเสียงสองพยางค์ คำที่มีอักษรนำออกเสียงพยางค์เดียว ก็คือคำที่มีหอหีบนำและคำที่มีออ่างนำยอยักษ์ที่เราจะเรียนวันนี้นะคะ คำที่มีหอนำหอหีบนำเช่นคำว่า หรูหรา หวาดหวั่น หนักหนา เหยียดหยาม ก็คือหอหีบนำนะคะ ต่อไป คำที่มีอนำโย มีสี่คำได้แก่ อย่า อยู่ อย่าง อยาก ทีนี้เรามาดูตัวอย่างคำ นะคะตัวอย่างคำอักษรนามที่มีหอหีบนำ หอหีบนำงองูอ่าหอนำงอ เช่นคำว่าหงาย เหงา หงอน อ่าหอนำงอนะคะ หอหีบนำก็คือหอหีบอยู่ตัวอยู่ข้างหน้า แล้วก็งองู ตามมา ต่อไป หอนำยออ่าหอหีบนำยอยักษ์นำยอผู้หญิง อ่าเช่นคำว่า ย่า หญิง ใหญ่ ต่อไป หอนำนอหอหีบนำนอหนูนะคะ เช่น หนู หนอน หนีบ ต่อไป หอนำโม เช่น หมอ หมึก ไหม ต่อไป หอนำยอ เช่น หยิก หยุด หยอก หอนำรอ หอหีบนำรอเรือ เช่น หรู รี หรือ ต่อไป หอนำลอ เช่น หลง หลับ หลวม และก็หอนำวอ หอหีบนำวอแหวน เช่น หวาน หวัง หวาย นักเรียนอ่านสะกดคำและสังเกตพยัญชนะต้นของคำเหล่านี้ มาดูกันค่ะ รูปแรกเป็นรูป อ่า รูปหนูนั่นเอง สะกดว่ายังไง อ่า สะกดว่าหอนออูหนู อ่า หนู ต่อไปภาพที่สอง อ่า ค่ะ ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือแหวน อ่า สะกดว่า หอวอแอนอ แหวน ต่อไป เป็นรูปภาพ เอาถูกต้องค่ะ เป็นรูปภาพหมอนนั่นเอง สะกดว่ายังไง อ่า หอมออนอ หมอน ทีนี้คำว่าหนู คำว่าหนู คำว่าแหวน คำว่าหมอน เป็นคำที่มีหอนำนั่นเองนะคะ หอนำ แต่พยัญชนะต้นคือ ตัวนอหนู อันนี้หอนำวอ วอแหวน หอนำมอ ก็คือมอม้า เป็นพยัญชนะต้น ต่อไปก็มาดูอีกนะคะ นักเรียนอ่านสะกดคำและสังเกตพยัญชนะต้นของคำเหล่า นั้น มาดูกันค่ะ รูปภาพแรกอันนี้และเครื่องหมายแบบนี้หมายถึง เป็นเครื่องหมายห้ามแล้วว่ายังไงคะ อย่า ก็สะกดว่าโอย อา หยา ไม้เอก อย่า ต่อไป ภาพที่สองนะคะเป็นภาพ ภาพที่สอง ก็คืออยู่ สะกดว่าอย อู อยู่ไม้เอก อยู่อยอูอยู่ไม้เอก อยู่ เอง ต่อไป คำสุดท้ายคำว่า อยากสะกดว่าอย อาก อยาก ทีนี้ก็มาสรุป คำว่าอย่า อยู่ อยาก เป็นคำที่มีออ่างนำยอยักษ์นั่นเอง อนำโยนะคะ ค่ะตะกี้เราก็ได้เรียนไปแล้วนะคะในเรื่องของ คำที่มีอักษรนำ ที่ออกเสียงพยางค์เดียวทีนี้ ก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือภาษาไทยนะคะ ใน ข้อสองใหญ่นะคะข้อสองใหญ่หน้า หกสิบสองแล้วก็ข้อสี่ใหญ่ หน้า หกสิบสี่ค่ะ ให้นักเรียนทำ หน้า หกสิบสองข้อสองใหญ่ และก็หน้าหกสิบสี่ข้อสี่ใหญ่นะคะ ก็อย่าลืมทำเสร็จแล้ว ส่งมาด้วยนะคะ วัสสลามค่ะ